สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ ช่องพระเครื่อง Never Die นะครับ วันนี้ก็ นำพระมาให้ทุกท่านได้ชมกัน เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาชมพระรอด ลำพูนอีกสักองค์ครับท่าน คราวที่แล้วก็นำมาให้ชมองค์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ขอนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็ ชมพระได้เลยนะครับ เพราะว่าบางที ทุกท่านบางทีหลายๆท่านอาจจะมีความรู้มากกว่าคนทำคลิปนะครับ แต่ก็ชมกันนะครับ เรามาศึกษาเรามาชมเพลินๆบางทีก็ชมเพื่อฆ่าเวลานั่งรอรถนั่งรออะไร รอทานข้าวรออาหารตามร้านอาหารก็ชมพระได้นะครับเปิดคลิปชมพระได้ บางท่านก็เก่งมีความรู้มากกว่าคนทำคลิป ก็ขอคำแนะนำได้นะครับ แนะนำคนทำคลิปได้นะครับแต่ก็อยู่ในหลักเกณฑ์ที่มีเหตุผลนะครับ มีเหตุผลอธิบายได้อันนี้ เรายอมรับฟังความคิดเห็นได้นะครับแต่ว่า ไม่มีคำอธิบายให้นี่ก็ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ บางทีก็บอกว่าพระเก๊พระอะไรนะครับแต่ว่าบางทีแนวทางของใครของมันนะครับเราชมกันเราไม่ว่ากันนะครับ ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีมีประโยชน์กับทุกท่าน อันนี้ดีมากนะครับเป็นคำแนะนำแบบนี้จะดีมากๆเลย แต่ไม่มีคำอธิบายบอกว่าพระไม่ใช่พระอะไรนี่ มัน ผมมองว่ามัน มองไม่ดูยังไงไม่รู้นะครับ ให้ทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับองค์พระองค์นี้ครับพระรอดมหาวัน พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ เนื้อพระดูเลยนะครับดูเนื้อพระเลยนะครับเพราะว่าบางท่าน มีความรู้กว่าผมนะครับมีความรู้กว่าคนทำคลิปมากมายเลย อันนี้เป็นพระดูที่เนื้อพระนะครับความเก่าความอะไรดูที่องค์พระได้เลยนะครับ <coughs> คือเราทำคลิป เพื่อที่จะ ให้ทุกท่าน ดูมีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะไม่ใช่แนวทางของท่านก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหา มีคราบราคราบอะไรขึ้นนะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงตำหนิต่างๆท่านดูที่องค์พระเลยนะครับ ดูที่องค์พระได้เลยนะครับเราไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเราทำคลิปเพื่อให้ท่านรับชมเฉยๆนะครับ แต่ถ้าท่านสนใจก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคุยกันได้ครับ เกี่ยวกับพระเกี่ยวกับอะไร แต่ถ้าจะมีคำแนะนำก็ขอให้มีเหตุผลมีอะไรอธิบายนะครับไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่พระไม่ใช่อย่างนี้นะครับ แต่ก็อธิบายไม่ได้นะครับว่าทำไมถึงไม่ใช่อย่างนี้คือ อยากรู้เหตุผลว่าไม่ใช่ตรงไหนนะครับเพราะว่าแนวทาง ของคน สะสมพระแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ดูพระได้เลยนะครับทุกท่านเรามาดูพระกันดีกว่านะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ เส้นน้ำตกเส้นอะไรมีให้เห็นนะครับ เส้นน้ำตก มีนะครับ มีเส้นผ้าทิพย์ บางๆตรงนี้ก็มีนะครับโอ้ย นะครับทุกท่าน เส้นน้ำตกนะครับนี่ลงมาจากแขนนะครับมาที่หัวเข่า แล้วก็ จากหัวเข่าลงมาที่ฐานชั้นบนนะครับเส้นหนึ่งสองเป็นอันนี้สองแฉกนะครับเป็นสองแฉกอันนี้มัน ไหลลงมาเป็นเส้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสามเส้นนะครับ พอจากฐานชั้นบนลงมา ฐานชั้นที่สองจากด้านบนลงมาเนี่ยก็จะเป็นสามเส้นนะครับ เส้นน้ำตกนี้ตรงนี้จะเป็นสามเส้นนะครับตรงนี้จะเป็นแฉกสองเส้น ดูได้เลยนะครับตำหนิ ต่างๆดูที่พระเลยนะครับดูที่ความเก่าดูที่องค์พระเลยนะครับ พระองค์นี้จะสึกหน่อยนะครับ ไม่เห็น หน้าตานะครับไม่เห็น ดวงตาไม่เห็นจมูกไม่เห็นปากนะครับ เพราะว่าพระอาจจะผ่านมือคนมาเยอะนะครับแต่ว่าความเก่ามีให้เห็นนะครับ มีความเก่าให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับเส้นน้ำตก ดูนะครับดูครับดูเนื้อพระเลยครับ ตำหนิต่างๆให้ดูที่องค์พระนะครับ เราทำมาให้ชมเพื่อ เราไม่ต้องคิดมากนะครับว่าพระจะแท้ไม่แท้เรา แนวทางใครแนวทางมันแต่ถ้า นั่นก็ขอคำอธิบายนะครับถ้าว่าไม่ใช่นะครับ ศึกษาความน่าจะเป็นนะครับให้ดูความเก่านะครับ อยากให้ ลองพิจารณาดูนะครับความน่าจะเป็นของพระนะครับ ความน่าจะเป็นไปได้ของพระ ตรงนี้ด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังมีรอย เหี่ยวรอยย่นตามเวลาตาม กาลเวลานะครับมีคราบลักลาลักขึ้น คราบกุมีให้เห็นนะครับ ดูที่เนื้อพระเป็นหลักนะครับเราไม่ต้องดูคำพูดของคนทำคลิปมากนะครับไม่ต้องไปฟังมากเพราะว่าบางทีก็อธิบายไม่ชัดเจนนะครับให้ดูองค์พระจะมีความ ชัดเจนมากกว่านะครับเราชมไปพร้อมกันนะครับ บางคนก็ว่าบ่นอะไร <laughs> ก็ขอบคุณนะครับคำแนะนำบ่นอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ขำๆนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับขำๆ ดูที่องค์พระนะครับดูที่องค์พระ เห็นไหมครับเส้นน้ำตกเส้นอะไรมีนะครับ เส้นน้ำตกเส้น มีให้เห็น เนื้อโซน ออกสีดอก ออกจำปานะครับสีออกเหลืองๆออกจำปานะครับ จะมีคราบลาคราบกุขึ้นคลุมผิวไว้นะครับ หน้าตาองค์พระ อาจจะหายไปเพราะว่า ฝังอยู่ในดินนะครับแล้วก็เกิดการ สึกหรอไปนะครับสึกหายไปนะครับ เราดูองค์พระนะครับทุกท่าน ดูที่องค์พระนะครับ ใบหูนะครับใบหูเป็นตะขอเบ็ดขึ้นไปนะครับ ใบหูเป็นตะขอนะครับเป็นตะขอเบ็ดนะครับ นะครับ ใบหูเป็นตะขอนะครับใบหูเป็นตะขอเบ็ดขึ้นไป ด้านนี้นะครับด้านนี้ ตะขอจะเข้าหาพระพักตร์นะครับ จะ ใบหูเห็นลำหูนะครับเห็นใบหูชัดเจน เส้นแตกมีครับเส้นแตกมี เส้นแตกตามตำหนิพิมพ์ที่เขากำหนดมีนะครับ ดูเพลินๆนะครับ ถ้าเราคิดมากกับพระกับอะไร มันจะเป็นความทุกข์นะครับ เราคิดมากกับคนทำคลิป บางทีเราไปคิดมาก คิดว่าพระอะไรยังไง มันเป็นความทุกข์นะครับ เราปล่อยดูเพลินๆครับ ดูศึกษาเนื้อค่าเวลาไปเพลินๆ ในระหว่างรอกับข้าวรออะไรนะครับ หรือ รอรถรออะไรดูเพลินๆไปนะครับ ดูความเก่านะครับ ดูที่องค์พระดูความเก่านะครับ บางทีเรายึดตำหนิตามเซียนเขากำหนด มันไม่มีทุกจุดหรอกครับ เพราะว่า ไม่มีเหมือนเขาทุกจุดหรอกครับ เพราะว่า กายภาพผ่านกาลเวลา1,300 1,400 ปีนี่บางตำแหน่งบางจุดมันก็เลือนหายไปนะครับ บางจุดก็เลือนหายไปตามกาลเวลานะครับ ดูความเก่านะครับ ความเก่า เส้นน้ำตกนะครับ เส้นน้ำตกมีให้เห็นนะครับ ตรงที่โดนมือสัมผัสอะไรโดนหยิบจับบ่อยๆนี้ อย่าง แขนตรงนี้มือตรงนี้ ใบหน้าตรงนี้จะเกิดการสึกนะครับ โดนสัมผัสโดนจับบ่อยๆ พระเนื้อพระจะ เกิดจากการสึกนะครับ สึกเลือนหายไปนะครับ ก็บ่นไปตามเรื่องนะครับ <laughs> ขำๆนะครับบ่นไปตามเรื่องตามราวของผม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมที่ให้คำแนะนำนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ